เดทบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กัน ไม่ได้ดูตลาดมา หนึ่ง วันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลาป่วย ทีนี้มาดูภาพรวมกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตลาดไม่ได้ดู หนึ่ง วันนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ายูโรนั้นติดอยู่ใน balancing นี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเวลาประมาณ เก้าโมง ใช่ไหมอ่ะใช่นะครับ เก้าโมง Central Time ก็คือ สามทุ่มบ้านเราเมื่อวันพุธมีข่าวอะไรอ่ะนะครับ มีข่าวนี้ตัวแดง ไอ เอส เอ็ม Service ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ Seller กลับเข้ามา Active แล้วราคาก็ตอนนี้เบรกจริงๆเบรกมาตั้งแต่เมื่อวันพุธ break down ลงมาใต้ Balancing Area นี้ละพอเมื่อวานนี้วันพฤหัสนะครับ เราไม่ได้ดูตลาด ปรากฏว่าตลาดนั้น Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ แต่สิ่งที่มันบอกเราว่า โอเค นี่อาจจะกลายเป็น breakdown pattern นั่นก็คือเมื่อวานนี้ตลาดพยายามที่จะกลับขึ้นไปใน balancing แต่กลับขึ้นไปไม่ได้โดน reject ที่ไหนที่ area balancing breakdown นะครับ จากนั้นตลาด expand range ลงมาด้านล่าง มาสู่วันนี้ overnight session seller กลับเข้ามา active เอาตลาดนั้น back กลับเข้ามาเทรดอยู่ใน balancing นี้นะครับ เพราะฉะนั้น pattern ก็คือ balancing breakdown ทำให้ balancing breakout วันนี้มีสิทธิ์ที่จะ fail ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น short term bias ตอนนี้เป็น bearish แต่ในขณะที่ intermediate bias กับ big picture ยังคงเป็น neutral อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาดู scenario กันในตลาดวันนี้ scenario ที่หนึ่ง เนื่องจากว่า short term bias ของเรานะครับ เป็น bearish ตลาดเพิ่งจะ break down ลงมาได้แค่ หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น seller นั้นกลับเข้ามา active นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง พอ short term bias เป็น bearish เนี่ยมีสิทธิ์ด้วยที่ seller จะกลับเข้ามา active ตั้งแต่ the most aggressive resistance ก็คือที่ pre market resistance zone yesterday B P O C ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ initial resistance zone ซึ่งเป็น area breakdown นะครับ แต่ถ้าหากว่าตลาดนั้น weakness จริงเนี่ย ideally คือตลาดไม่ได้ควรที่จะ pull back ลึกกลับไปสู่ initial resistance นะครับ เพราะว่าเข้า test ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วโดน reject ออกมา ถ้า seller control market จริงเนี่ย จากจุดนี้เป็นต้นไปควรที่จะ expand และลงสู่ downside นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า Seller นั้น active ที่ไหนนะครับ ถ้าหากว่า seller active ที่ pre market resistance นะครับ yesterday V P O C ก็จะมีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะกลับลงมา break initial support ลงไป fill เอช วี เอ็น หนึ่งเจ็ดเก้าสี่หก นะครับ แต่ถ้าหากว่า pullback ลึกสักนิดนึง โอกาสในการ break initial support ก็จะมีต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมีข่าวสำคัญรออยู่ในฝั่งสหรัฐก็คือ Non Farm Payroll แล้วก็ Unemployment Report นะครับ อาจจะทำให้ตลาด balancing ก่อนถึงข่าวสำคัญก็ได้ แล้วหลังจากนั้นพอข่าวสำคัญออก เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะครับว่าตลาดนั้นจะ move เป็นแบบไหน นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ส่วน scenario ที่ สอง นั่นก็คือตลาด balancing อยู่ก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนข่าวออก อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วหลังข่าวออกนะครับ ตลาดค่อย move เป็น directional move ขึ้นอยู่กับว่าข่าวนั้นจะ effect ทำให้ตลาดนั้น move up หรือว่า move down นะครับ แต่ถ้าหากว่าข่าวไม่มี effect โอกาสก็จะสูงที่เราจะเห็น scenario ที่ หนึ่ง นั้น play out ออกมานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ market context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ